ตัวไม่ต้องหมุนนะ นี่เองอยู่นะ หมุนไปทางข้างบนนะ หมุนไปเฉพาะข้างบน แล้วก็ เวลานั้นก็หมุน แล้วก็หมุนกลับ
<laughs>
ได้ยินเสียงมันโดนพื้นก่อนไหม ได้ยินเสียงมันเข้าลูกเลยใช่ไหม
ครับ
หมุน เวลาเราก็เซตแล้วก็หมุน หมุนกลับ
เข้าลูกเปี้ยเลยครับ
อย่างนี้แหละ ลักษณะการตีก็เหมือนกันพอตีมันจะใช้แรงเยอะ มันต้องขึ้น มันต้องขึ้นเต็มวง เราก็ต้องหมุนเหมือนกัน ตีลูก มันก็ต้องหมุน หมุนเนี่ย หมุนเลย เอาความรู้สึกไว้ที่เอว ไอ้สะดือเนี่ยมันจะหมุนง่าย มันแล้วแต่ว่าใครจับความรู้สึกที่ไหน หมุน
ปึ๊บ อืม เต็ม กี่ลาครับพอเมื่อกี้นี่
นะ
ให้กี่ลาครับ
ถ้าพิชชิ่งเนี่ยกันร้อยยี่สิบร้อยสามสิบไปเลย
โอ้โห
เวลาเราหมุนใช่ไหมหมุนอืดไป มันก็จะมาประมาณนี้แหละไม่ได้สูงมาก
ครับ
ไม่ได้ขึ้นไปอย่างนี้ มันก็หมุน หมุนอืดมาอย่างนี้แล้วก็หมุนกลับ
โอ้หมุนแค่นี้พอ ปึ๊บ
ลักษณะหมุน ไม่ใช่ เออไม่ใช่
<laughs>
ส่วนใหญ่มันจะตัวไม่อยู่ ถ้าใช้แขน
ครับ
มันจะยืนไม่นิ่ง ถ้าอย่างนี้มารับรองไม่ไม่หลุดวง ไม่หลุด ไม่หลุดจากที่เราเนี่ย
ต้องต้องย่อนิดนึงนะครับ อืม
ถึงขึ้นสั้นๆก็ไกลนะ ถ้าหมุนดีๆ ไม่ต้องขึ้นเยอะขึ้นแค่นี้ยังได้เลย
ครับ
ลองขึ้นสั้นๆนะ แต่ต้องตีให้จบ
ตีให้จบวง
อย่าไปหยุด เวลาตีแล้วต้องผ่านลูกให้ได้ อย่าไปหยุด หยุดไม่ได้ แต่มันจะเคยที่ตัว ตีให้จบวง
อืม ที่ซ้อมอย่างดี <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสนามใดเลยอย่างครับ
ทำเองทำเอง ไม่ต้องไปเปลืองไง แล้วมันอยู่ไกลเมืองขี้เกียจก็ไป
ครับ <laughs> ไปเก็บก็ไม่ยากนะพ่อเนาะ
เออ ไม่ต้องตีก็เดินเก็บอยู่แค่นี้
<laughs>
เอา เอาความ เอาความรู้สึกในการ อิมแพค ลูก ว่ามันแม่นไหม
ครับ ก็จะได้ซ้อมตลอด
อืม
เวลา
แต่ตี มีแรงตีเท่าไหร่ตีไป รับรองไอ้ตาข่ายอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ทำมันตึงยังไงลูกกอล์ฟก็ไม่ผ่าน
อ๋อให้มันเด้งใช่ไหมครับ
คืออย่าไปทำให้มันตึงๆมันจะเด้งใส่หัวเอา เออคือทำให้มันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยแหละพอพอลูกกอล์ฟเข้าไปมันก็ซับแรงหมดแล้ว
<laughs> อ๋อ
ทำอยู่สตทยังได้เลย
เนาะ
เอ
คืออยู่นะ
อยากอะไร เองก็ไปซ้อมอยู่ข้างๆสตทจะทำตะข่ายอย่างนี้ใส่ เออ
<laughs> พอดีไอ้จอนในปาตีเรียนย้อน <laughs> ครับ
เออตอนเย็นมาก็เอากันอยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs>
ซ้อมไว้ คือต้องต้องต้องจำเทคนิคเวลาเล่นมันมันต้องจำเทคนิคมันกีฬาแต่ละอย่างมันต้องมีเทคนิคของมันการตีกอล์ฟการตีกอล์ฟก็เรียกว่า วงสวิงใช่ไหม
วงสวิง
คำว่าวงสวิงก็คือการหมุนรอบแกนลำตัว แต่แกนลำตัวเราคือเนี่ยกระดูกสันหลังเราอยู่ตรงแกนเนี่ย
ครับ
คือเราหมุนรอบไม่ใช่เซซ้ายเซขวาอย่างนี้ไม่ใช่ ก็คือหมุนไปซ้ายหมุนไปขวาอย่างนี้ให้หมุนอยู่ใน ร่องขาดิห้ามออกนอกร่องขา คือขาเรายืนเนี่ยไม่ใช่หมุนมานี่หมุนมานี่ไม่ใช่
ครับ
เวลาหมุนเนี่ยก็หมุนอยู่ในร่องตัวเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยเห็นไหมตัวไม่ออกจากร่องเวลาหมุนกลับก็ตัวอยู่ในร่องก็หมุนผ่านไป
ครับ ไม่ต้องโยกใช่ไหม
อ่าใช่ไม่งั้นตัวมันโยก
ครับ
คือหมุนอยู่ในร่องขาเราเนี่ยหมุนวืดมาแล้วก็หมุน วืดกลับ ก็ยืน พอโดนลูกพอพอจังหวะมันโดนลูกยังไม่ยืนนะมันยังไม่ตรงนะตัวมันยังไม่ยืดขึ้นนะเวลาเราหมุนกลับใช่ไหมหมุนวืดมา
ครับ
ว่าโดนลูกเนี่ยตัวมันยังย่ออยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ผ่านไปถึงยืด
อืม ยืดจังหวะผ่าน
อ่าพอพอลูกพอตีผ่านปุ๊บไม้มันจะดึงดึงตัวเราพอดึงตัวเรามันมันติดฝั่งนี้ยันไว้มันก็เลยขึ้นเก็บก็ยืด
ครับ
ไม้มันก็จะขึ้นเก็บเอง
ครับ
ด้วยด้วยแรงแต่เวลา เล่นเนี่ยอย่าไปกำไม้กอล์ฟแน่นๆเดี๋ยว เขาไม่ได้กำแน่นๆเลยไปกอล์ฟ
อ๋อ เอาละครับ <laughs>
เออ กำไม่กำมันตอนแรกตีตีลูกไม่ไป กำหลวมๆอย่างนี้เนี่ย
อืม
กำหลวมๆพอ
ครับ
อย่าไปกลัวมันหลุดมือจับหลวมๆอย่างเงี้ยถ้าจับหลวมๆเนี่ยน้ำหนักมันจะไปอยู่หัวไม้แต่ถ้าจับแน่นน้ำหนักมันอยู่ที่มือ
อืม ครับ
น้ำหนักมันจะอยู่ที่มือแต่เวลาเราตีเนี่ยตีอย่างเงี้ยเขาต้องให้น้ำหนักไปที่ปลายไม้ มันถึงจะได้ระยะ ถ้าใครตีจับแน่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะลองจับแน่นตีให้ดูเจ็บมือด้วย
อืมจะมากระแทกที่มือใช่ไหม
ใช่มันเจ็บมือเนี่ยทำแน่นเนี่ย นะฟังเลยเป็นไงเสียงมัน
ครับ <laughs> สถานไปมือเลยครับ
นะ อ่ะ น้ำหนักมันอยู่มือนี่
อืม
แต่ถ้าเราจับเบา จับเนี่ยพอหลวมๆเนี่ย
จับเบา จับให้เบา
ไม่ต้องกลัวมันหลุดเพราะมันเคยเราเคยชินแล้ว
ครับ
นะน้ำหนักอยู่ที่ไหน
อืม อยู่หัวไม้เต็มๆเลยครับ
เออ นั่นแหละไม่ใช่ไปกำซะแน่นกลัวหลุดมือ
<chuckles> ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นนะ
เออเพราะว่าอ่ามันต้องส่งส่งน้ำหนักออกไปที่หัวไม้ให้ได้ถ้าถ้ามันส่งไม่ได้มันไม่ไป แล้วถ้ากำแน่นมีโอกาสหลังลูก
อืม
เยอะ เพราะว่ากอล์ฟเนี่ยเขามีอะไร มีมีไอ้อะไร ไอ้แรงจากข้อมือด้วย หลบไม้
ครับ
แต่เราไม่ได้ออกแรงช่วยมันมันเกิดเองธรรมชาติถ้าจับแน่นไม่เป็น มันจะไม่มีข้อมือช่วยโดยธรรมชาติแต่ถ้าจับเบามันจะมีข้อมือช่วยโดยธรรมชาติอย่างเช่นสมมติว่าเราจับเบาๆเนี่ย
ครับ
จับเบาๆมาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยจับเบาเนี่ยอย่างเงี้ย จับเบาแต่พอเราหมุนปุ๊บเนี่ยไม้มันจะหลบลงนี้ เข้าใจไหมคือไม้แต่ถ้าเราจับแน่นมันไม่ไปเลยกำแน่นๆแต่ถ้าเราจับเบาเนี่ยเวลาเราหมุนกลับเนี่ยมาเบาก็มันก็จะมีหลอก
ครับ
มีมีแหลกข้อมืออย่างนี้เลย ไม่ใช่ไปอย่างนี้ละ
ครับ
ข้อมือมันยังอยู่อย่างนี้ก่อน
อืม
เข้ามาต้องอยู่ก่อนไม่ใช่คลายไปนู่นแล้ว
ครับ จะใช้ข้อช่วยอีกแรง
ใช่คือคือข้อมือเนี่ยมันมันยังไม่คลายตอนที่ลงมันยังไม่คลาย พอเราหมุนกลับมันยังไม่คลายแล้วมันยังอยู่
ครับ
มันจะมาคลายตอนตอนที่ข้อมือมาผ่านหน้าขาเรามันถึงจะส่งออก
อืม ช่วยเพิ่มระยะนะครับ
ใช่ ไม่งั้นตีเห็นเขาตีไกลๆไปเบ่งสู้เขาก็เบ่งไม่ได้เพราะว่าเบ่งไปตัวเองก็ยืนไม่อยู่
<chuckles>
เออ ก็ไม่ไกลด้วย คราวที่แล้วเดี๋ยวไปตี เอ่ออยู่ อ๋อ ไดเวอร์เลยตอนนั้นหวดเนี่ย สองร้อยเก้าสิบเลยนะ
โอ้โห โอ้ไกลเลยพอฟังครับ
<laughs> ไกลดิ อายุขนาดนี้ตีไกลขนาดนี้เลย
โอ้ เทคนิคล้วนๆแล้วนี่
ใช่มันแต่ก่อนตีไม่ไกลเพราะว่าตอนมาใหม่ๆเหลือแค่สองร้อยเองตอนนั้นน่ะ
อืม
มันตีมันตีไม่มันมันไม่ถูกจังหวะ
ครับ
กระจีถอย ชอบมาขวางเลยดิ
หัวโนดิหัวโน
มันจะหาอะไรไล่ เวลาเรายืนใช่ไหมน้ำหนักมันอยู่เท่ากันอย่างนี้เนี่ย น้ำหนักอยู่ระหว่างกลางแกนตัวเราก็อยู่กลาง
น้ำหนักไปตรงกลางตัว
อ่าเวลาเวลาหมุนอย่าให้อย่าให้ อย่าให้แกนตัวเนี้ยมันหนีมันหนีกลางไปอย่างเงี้ยสมมติว่ากลางเส้นกลางมาอยู่เงี้ยเวลาเราหมุนเนี่ยไม่ใช่มานี่
ครับ
ไม่ใช่ตัวเอ็นมาอย่างนี้ไม่ใช่ตัวเอ็นมาอย่างนี้ตัวยังอยู่ที่เดิมเพียงแต่ว่าการหมุนก็คือหมุนรอบลำตัว
ครับ
ลักษณะหมุน เดี๋ยวจะไป
อีกอีกสักดอกครับ
เวลาเราหมุนใช่ไหมแล้วก็หมุนไป
อืม